เปิดห้าดาราสาวฉายาฝาแฝดอั้มพัชราภา บางคนเหมือนยันเงา เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงอั้มพัชราภาซุปตาสาวที่อยู่ในใจคนไทย ทั้งหญิงชายต่างยกให้เธอเป็น number one ทั้งด้านนิสัย ฝีมือการแสดง และเรื่องความสวยเป๊ะตลอดกาล และเคยได้เป็นผู้หญิงที่มีคนอยากหน้าเหมือนมากที่สุด ถึงกับยอมทำจมูก ทำหน้าเรียว ทำปากให้บาง เติมเต็มหน้าผากด้วยการฉีดฟิลเลอร์ เรียกได้ว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เหมือนสาวอั้มให้ได้ อย่างในวงการบันเทิงบ้านเรา มีหลายคนนะคะ ที่ยอมทุ่มตังทำสวยให้เหมือนสาวอั้ม แต่บางคนก็เหมือนจริง โดยไม่ต้องพึ่งหมอ งานนี้จะมีใครมีใบหน้าที่เหมือนซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดห้าดาราสาวที่ถูกตั้งฉายาว่าหน้าตาเหมือนอั้มมาก จนเรียกได้ว่าฝาแฝดเลยทีเดียว โดยจะมีใครบ้างนั้น มาเริ่มที่คนแรกนั่นคือมินพิชยาวัฒนามนตรี โดยมินพิชญานางเอกรุ่นน้องที่มักตกเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ ว่าทำตัวเลียนแบบรุ่นพี่อย่างอั้มพัชราภา และยังถูกจับตามองว่าเหมือนอั้มพัชราภาตั้งแต่เข้าวงการ จนถูกแฟนคลับจับตาว่าแท้จริงแล้วช่องเจ็ดนั้นปั้นสาวมินมาเพื่อแทนที่สาวอั้มหรือเปล่านั่นเองต่อมาคนที่สองนั่นคือชีสเค้กจริยา พริตตี้สาวที่มีคนติดตามมาจากโซเชียลแคมด้วยยอดติดตามมากกว่า สอง ล้านคน โดยทั้งนี้เธอพูดเต็มปากเลยว่ายอมทำมาหมดทั้งหน้าเพื่อจะได้เหมือนอั้มพัชราภา ซึ่งตอนนี้เธอก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ ที่มีคนบอกว่ามีมุมคล้ายอั้มอยู่นะ ต่อมาคนที่สามนั่นคือมิ้นท์ ณัฐวรา นางเอกยิ้มสวยที่มีหลายคนยกให้เป็นเงาของอั้มพัชราภา เธอมีความคล้ายแบบไม่พยายาม เป็นตัวของตัวเองมีบุคลิกไม่เลียนแบบใคร ทำให้เธอดูมีเสน่ห์มาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาคนที่สี่นั่นคือเดือนพฤษภา อดีตหวานใจเคนภูมิภูมิที่มีคนโลกโซเชียลที่มีการนำภาพเธอไปเปรียบเทียบและตั้งฉายาว่าคือเงาอั้มพัชราภา ซึ่งทำให้เธอถูกถล่มเละในพื้นที่ส่วนตัวจากหน้าตาสวยเป๊ะทุกมุมทำให้คนสนใจและคุ้นๆหน้าเดือนมากขึ้น และมันก็มาเรื่อยๆ และคนสุดท้ายที่ต้องบอกว่าเหมือนสาวอั้มมากจริงๆ นั่นคืออะตอมภักจิรา วิศววิสุทธิ์ที่เห็นแวบแรกนึกว่าซุปตาอั้มพัชราภาที่เป็นเจ้าของฉายาอั้มสองที่มีความสวยคล้ายกันจนเกือบแยกไม่ออกหากมองผ่านๆโดยเธอนั้นหุ่นแซ่บสมเป็นขวัญใจหนุ่มๆแถมยังมีใบหน้าอันสะสวยที่ละไมคล้ายกับอั้มจะไม่ให้หนุ่มๆหลงไหลได้ยังไงไหว